สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลนะคะ อายุ 35 ปีค่ะ วันนี้มา follow up นะคะ กับการกลืนบอลลูนครบ 1 เดือนค่ะ น้ำหนักลงไป 4 โลแล้วค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย 84 โล ตอนนี้ 80 โลค่ะ ตอนก่อนที่จะมาใช้วิธีนี้นะคะ ที่ลดน้ำหนักเนี่ยก็จะใช้การ เคยทานยาลดน้ำหนักมาก่อนนะคะ คือมันร่างกายเราแปรปรวนหมดเลย แต่ พอมาใช้วิธีการกลืนบอลลูนนะคะ ทุกอย่างอะเรายังเหมือนเดิม ก็คือใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่มันกระทบต่อเราอะค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย เลือกทานอาหารมากขึ้น เช่นก็อย่างที่เน้นกันเลยก็คือโปรตีน ถ้าทานโปรตีนถึงต่อวันเนี่ยมันทำให้เราอะไม่อยากอาหาร แล้วก็ไม่ทานจุกจิกด้วยค่ะ และวิธีนี้ก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรที่ไม่ดีเลย